เนแล้าะการที่ว่าเฟซพระเจ้ากับีเนาะอินคำไปวันภาษาลาวพี่น้องเนาะเขียน้าไปขยันเนาะอยู่ในเฟเนาะให้พี่น้องเอาช่วยให้กำลังใจเด้อดูได้นะเอาแบดนี้กันการพี่น้องเอาเนี่มาพบแล้ข้อต่อไปเนาะนะครับวันนี้เขากบบี่ซื้อเสียงโด่งดังเนวฮิตทิ่อดัดเส้นการพี่น้องเนาะเขากาตัวพี่บทการมาใหดใส่พี่น้องเอานะมาฝากทอดพี่น้องนะขอบคุณมื่อนี้ นั่นก really ็คือเจ้าของเสียงเพลงสายเลือดประสาศเสียงนะหรือว่าอักษรบาเจียงนะอ่าหลายๆผลงานเพลงเนาะที่ว่ามาฝากมาตออพี่ีดอกเฮาเล้วพี่อนเนาะเขาคนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้นำทีมงานนะสางสรรค์เลยบบุ๊คเบอร์นะอ่ามาให้พี่ีดอกเฮาได้เบิ่งได้ชมนะขอบคุณไปด้วยเนาะ เขาคนนี้ก็คือเปาวัรนัสัยเก้กลสีขอกำลังใจนะพี่นอออ้องขอเสียงตบมือดังๆตอ้อนรับเปาวัรนัสัยเก้ลสีนะพี่นอ้องเดาปัดใจหลายๆเด้อพี่น้องปัดใจใปห้างอีกสักครั้กันนะพี่น้อง สามสากสามมาเป็นภูขอดูแลลูกหน่อยสามคนนั้นได้หำเฮียนเดินทางเจ้าสบายดีพี่น้องมื่สุดวันเด้อบอกกล่าวสบายดีฝากเป็นกำลังใจให้ เธอตะพันสีขอเพียงเอาเข้าใจกันพว เบียรก็แการชายิงในุดา ส่นี้พูขาววนอะไนาะขอความสบายดีพี่น้องทั้งอาบัตสมบูรณ์หอยแก้วเนารวมพี่น้องทั้งเมืองพะบงที่เขามาทุกทุกทานเนาะโอ้ขอบใจทั้งไอ้เบาโลโลนะพีทีเด้อฝากทางให้นำใจมาให้เนาะ แดนเซอร์จะจับมือเขาแน่มันหนาวเนี่ยจับเขาในนู้นผู้ใดมีใบล้วใบพันกระดาษบนเก้าหรอแดนเซอร์กันใดโดยขอบใจตนายบ่าวหนาพิธีเป็นสุขุพนเนาะที่ให้กำลังแห้งใจมาโบลาณปัญญามัอนี่เนาะมันมันหนาวเพราะหรือว่ามันมันมันมาเป็นเถื่อนสุดท้ายบอกมามาลาเน่ะมาสั่นโอ้ดิ้นกับพันอีกแล้วไม่ไปเนาะ ม้าลายเนี่ยี่น้องฉันมาแต่ว่าปีเพิ่นกระชีมม้าลายอยู่เพราะอะไร่ะอันนี้มาบ่อหลายปันไดนเนาะสี่หลายดยหน่อยกันขอบใจพวกที่ขอโทษโด้วย